วิธีหลัก การเข้าหน้าเว็บนะครับ ufaup88 นะครับ เรามาดูวิธีการเข้ากันเลยนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยครับ พิมพ์เข้าไปว่า คำว่า UFA นะครับ UP88 นะครับ กด ทำตามขั้นตอนเลยนะครับ กดคลิกเข้าที่อันแรกแบบนี้นะครับ กดคลิกเข้าไปเลย คลิกเข้าไปเลย คลิกเข้าไปเลย มา ตรงนี้ปิดไปไม่ต้องไปดูมัน มาผมจะซูมให้เห็น หน้าตามันก็จะมาประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้เลย นี่นะครับ เข้าใจง่ายๆนะครับ มุมขวานี่นะครับ กดคลิกเข้าไปนะครับ สีเขียวแบบนี้นะครับ เพื่อติดต่อนะครับ ได้ตลอดทุก 24 ชั่วโมงเลย นี่นะครับ สแกนไลน์นะครับ ติดต่อได้ทุก 24 ชั่วโมงเลย ตรงนี้นะครับ ปิดไป สักครู่ ปิดไป ปิดไป มา ดูขั้นตอนการสมัครนะครับ แบบนี้เลยนะครับ กดสมัครสมาชิกนะครับ กดคลิกเข้าไปเลย นี่ครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ กรอกมือถือครับ เบอร์โทรนะครับ พูดผิดนะครับ กรอกเบอร์โทรนะครับ อันนี้นะครับ เลือกธนาคารที่ทุกคนต้องการใช้นะครับ มีทุกธนาคารเลย True Money Wallet ก็มีนะครับ ใครที่ไม่มีธนาคาร สามารถใช้ True Money Wallet ได้ นี่ อันล่างสุดเลย ตรงนี้เลย ล่างสุดเลย ย้ำ True Money Wallet นะ แล้วก็มาดูนะครับ ขั้นตอนที่ 3 นะครับ ใส่นะครับ เลขที่บัญชีนะครับ ใส่ให้ถูกต้องนะครับ ใส่ให้ถูกต้องนะครับ ต้องย้ำ อันนี้นะครับ ชื่อนะครับ ชื่อต้องตรงกับที่สมัครด้วยนะครับ ชื่อต้องตรงกับที่สมัครนะครับ อันนี้ก็ใส่แค่ ID Line แล้วข้างล่าง คุณมาจากที่ไหน รู้จักเราจากช่องทางไหน พูดผิดนะครับ ขออภัยด้วยอ่ะ ตรงนี้เสร็จแล้วกดสมัครสมาชิก แค่นี้นะครับ เสร็จสิ้น ง่ายๆนะครับ เว็บนี้ไม่ยากนะครับ มา เพื่อนๆมาดูขั้นตอนที่2นะครับ การเข้าเล่นนะครับ ufaup88 นะครับ นี่นะครับตะกี้สมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมกดเข้าสู่ระบบไปเลย แค่นี้ง่ายๆเสร็จสิ้น ใส่ user ที่ได้มา แอดมินเขาจะให้มา หรือ ระบบเขาจะให้มาเองตรงนี้ใส่ แค่เบอร์โทรข้างล่างรหัสผ่านที่เราตั้งแค่นี้ กดเข้าไปเลยง่ายๆ ปุ่ม นี้ ทำให้ดูเป็นตัวอย่างเฉย มาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราไปรุ้นสล็อตกันเลย โอเคครับสวัสดีครับวันนี้นะครับก็อยู่ในช่อง BOBBYSLOT นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่วงเวลาเช้าๆแบบนี้นะครับเรามา หาเงินใช้กันดีกว่านะครับในเว็บนะครับ ufaup88 นะครับ ก็ เกมวันนี้นะครับ ขอแนะนำเลยนะครับที่ ค่ายโจ๊กเกอร์นะครับ เกมโรม่า มาช่วยผมรุ้นหน่อยเช้าๆแบบนี้นะครับ อากาศดีๆนะครับ มา ขอ reset แป๊บ วันนี้นะครับทุน700นะครับทุนน้อยนะครับ ทุนน้อยนะครับเรามาดูกันเลย ได้เสียอะไรยังไงมา ก็ขอทำการโยกเงินเข้าไปก่อนนะครับ ทำการโยกเงินเข้าไปก่อนมา746 บาทนะครับ โอ้โห น้อยเหลือเกิน ทุนน้อยแบบนี้นะครับ จะได้ไม่ได้ เรามาช่วยผมรุ้นกันเลยทุกคน เอามา เบ็ดนะครับ ก็ จะปรับ อยู่ที่15 บาทนะครับ กดไปเลยอ่ะมา โอเคเอาหุ่นมา โอเคโล่มาวายเข้าแบบนี้ สวย อากาศดีๆยามเช้านะครับ ก็มากดสล็อตนะครับในค่ายโจ๊กเกอร์เกมโรม่าแบบนี้ หาเงินใช้กันหน่อยโอ้โหสวย โอ้ยเต็มเต็มจอครับ องุ่นเต็มเต็มจอครับ โอ้โหน่าจะมาอีกตัวนะครับได้ฟรีเกม มา ซัดโลต่อ ฟันไม่ดิรออะไรอ่ะ โอ้สวยสวย ไหลต่อฟรีเกมมาแล้วตอนนี้ แจ๋วเลย แจ๋วเลยได้ฟรีเกมแล้ว คือว่าสุดอ่ะวันนี้ สุดปะล่ะดูดิเต็มจออ่ะ เต็มจออ่ะสุดปะล่ะ ทุนน้อยแบบนี้นะครับ ทุนน้อยแบบนี้นะครับ ทุนน้อยแบบนี้นะครับโหยังไงก็ได้กำไร เนี่ยหมุนแบบผมเนี่ย เล่นอ่ะใจเย็นๆ ถ้าหมดอ่ะไม่ต้องไปคิดเยอะ ไอของแบบนี้มันมีได้มีเสียอยู่แล้วมา แจ๋ว สวย โอเคเบ็ด15ไม่ค่อยเล้าใจเดี๋ยวเพิ่มไปเลย30เพิ่มไปเลย30สวย ฟันไปฟันต่อเนื่องนะครับ ฟันต่อเนื่อง ค่อยๆไหล วันนี้ ค่อยๆไหลไปหนู โอ้สวย องุ่นแถบยาวมา ตามด้วยเจกัน ใครที่เข้าเล่นเกม ในค่ายโจ๊กเกอร์สล๊อตโรม่าไม่เป็นนะครับ ก็ ดูคลิปผมเนี่ยครับ เข้าดู ทำตามลองกันดูได้ ใครที่อยากหากำไรนะครับ ที่นี่นะครับ รองรับนะครับ True Money Wallet นะครับ ฝากถอน ระบบออโต้นะครับ สวยองุ่นวายเข้า2ตัว ฝากถอน3วิ ที่นี่ที่เดียว ที่อื่นก็มีแหละแต่กูจะเล่นที่นี่ <laughs> โอเคสวย โล่มา ที่นี่มันแจกผมเลยเล่นไม่ใช่อะไรหรอก มันแตกบ่อย ตั้งแต่ผมเล่นมาไม่ว่าจะเป็นค่าย PG ค่าย สล็อตโรมาโจ๊กเกอร์ เล่นเป็นอยู่2ค่ายเนี่ย PG กับโรมาเนี่ย โอ้ เนี่ย140ดอกนี้ ลงมาโลต่อ โลต่อแจ๋ว โอเคสวย ค่อยๆไป ค่อยๆไป เออ เออ ไหลให้มันยาวๆหน่อยดิวะ สวย สวยสวยสวยลงอีก อยากได้โบนัส ตอนนี้ ขอโบนัสเข้าหน่อยเถอะ เออ ลงอีก ลงอีก แจมได้ดาบ โลมาไหม โลมา มาอีกมาอีกลงมาอีกเอางุ่นลงมาอีกสวย free game มาอีกแล้วนะครับรอบที่สอง สวยดิ free game free game มาแล้ว รอบที่สองนะครับไอเย็ดจะเปีย สุดยอด ให้มันได้อย่างนี้ดิ ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้อะไรเลย แต่มันก็เกือบไม่ได้เหี้ยอะไรเลยแหละ ยังอยู่ต่อ สิงโตโอ้โหสิงโตไม่เลี้ยงเมื่อกี้นี้ แต่ก็ได้อยู่โล่ลง โล่ลงมา โอ้โห สุดยอดนะครับเกมนี้นะครับ ไปลองกดกันดูได้นะครับ สล็อตโจ๊กเกอร์นะครับ เกมโลมานะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กด sub ให้ผมด้วย แล้วคลิปหน้านะครับ เราจะมาเล่น เกม โรม่าแบบนี้นะครับ ให้ทุกคนได้ดู มา ว่ามัน สนั่นสุดยอดสักแค่ไหนวันนี้ มาผมอยากขี้เกียจเล่นแล้ว เดี๋ยวค่อยอัดคลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวเจอกันใหม่ สำหรับวันนี้นะครับก็ ใครที่กดเข้าไปเล่นนะครับ เล่นต่อเรื่อยๆอย่าเพิ่งพอแบบผม เดี๋ยวมันก็ได้เองเชื่อผม โอ้โหส่งท้ายส่งท้าย ส่งท้ายหน่อยสวย ก็ขอตัวลาไปก่อนเท่านี้นะครับคุณผู้ชมนะครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับ คนไหนที่สนใจนะครับก็ลิงก์อยู่ด้านล่าง หรือว่า add ไลน์นะครับ @ufaup88 นะครับ ตามนั้นเลย ไว้เจอกันใหม่ลาก่อนสวัสดี